ท่านผู้ชมคะ จังหวัดเชียงใหม่เป็นหนึ่งใน 10 เมืองใน 7 จังหวัด ที่รัฐบาลกำหนดเป้าหมายให้เป็นเมืองอัจฉริยะในช่วงปี 2561 จนถึงปี 2562 โดยจังหวัดเชียงใหม่ โดยได้กำหนดเป้าหมายการเป็นเมืองอัจฉริยะได้แก่ บริเวณถนนนิมมานเหมินและ 2 มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นพื้นที่นำร่องในการดำเนินโครงการค่ะแต่ว่าวันนี้เราจะมาติดตามการดำเนินงานของชุมชนแห่งหนึ่ง ที่มีการดำเนินการตามแผนการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ นั่นก็คือเทศบาลเมือง MAEHIA ค่ะ จะมีการดำเนินการอะไรไปบ้างมาติดตามกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช้แอปพลิเคชันในการที่ให้มันเป็น Service By นะครับบริการ ให้ถึง ทั่วถึงและ ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดในการบริการของเทศบาลเมืองMAEHIAโดยการ add ไลน์เข้าในกลุ่มของMAEHIAแล้วก็ใช้ การร้องเรียนใช้ร้องทุกข์ข้อปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็ว แล้วเราก็มีทีมงานดำเนินการทำให้แก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีครับ เป็นการรองรับ ของเมืองอาเซียของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยครับ
ยกตัวอย่างว่าจะมีประชาชนแจ้งเรื่องของไฟสาธารณะที่เสียนะคะ ก็จะเข้ามาสู่เมนูนะคะ และให้พิมพ์รายละเอียดนะคะ ที่อยากจะแจ้งให้ทางเทศบาลเมืองMAEHIAทราบนะคะ หลังจากนั้นค่ะระบุพิกัดนะคะที่ต้องการรับบริการนะคะ ว่าจุดที่ต้องการให้เราไปบริการนั้นอยู่ที่ไหนนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็กดจัดส่งข้อมูลค่ะ เมื่อจัดส่งข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็จะเข้ามาสู่ ศูนย์ One Stop Service นะคะ ศูนย์บริการเป็นเลิศแห่งนี้นะคะ โดยโปรแกรมค่ะก็จะส่งข้อมูลตัวนี้นะคะ ไปให้กับผู้ปฏิบัติงานโดยอัตโนมัติเพื่อที่จะสามารถดำเนินการได้อย่างทันท่วงทีรวดเร็วทันใจทันสมัยในงานบริการค่ะ และนี่คือโปรแกรมศูนย์บริการเป็นเลิศจากเทศบาลเมืองMAEHIAค่ะ
ถ้าประชาชนของเราซึ่งทุกวันนี้แทบจะไม่มีเวลาได้อยู่บ้าน ไม่มีเวลาที่จะได้เดินทางไปหาหน่วยงานราชการในเวลาราชการ ถ้ามันมี everything from home อยู่ในมือเราอยู่ในมือถืออยู่ในคอมอยู่ในที่ไหนก็ตาม แล้วเราสามารถที่จะ contact ขอความช่วยเหลือนะครับหรือแม้กระทั่งรับทราบข่าวสารนะครับจาก เทศบาลเมืองของเราได้ทุกๆ ครั้งเนี่ยประโยชน์ก็จะตกกับประชาชน
ถ้าอุ่นใจบ่ดี ต้องการความช่วยเหลือ อุ๊ยกดปุ่มนี้เน้อ เจ้า
ท่านผู้ชมคะ จะเห็นได้ว่าการดำเนินโครงการเมืองอัจฉริยะของเทศบาลเมือง MAEHIA เป็นประโยชน์อย่างมากในงานด้านบริการประชาชน และสิ่งสำคัญค่ะ จะเป็นการส่งเสริมให้จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเมืองอัจฉริยะอย่างสมบูรณ์ต่อไปค่ะ